เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับและที่สำคัญเนี่ยขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาลุยเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าฝากกดไลค์นะครับผมคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนเริ่มคลิปหน่อยแล้วกันท่านผู้ชมครับกดกันหรือยังนะถ้ากดกันแล้วก็ขอบคุณมากครับผมอ่ะเดี๋ยวตัวประกาศก่อนแล้วกันนะฮะก็เพราะวันนี้นะครับผม FF-ONE27 นะโอเคก็ไปที่กรอกโค้ดเพื่อแลกเปลี่ยนเป็น ID นะครับ โอเคนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ 119 เลยนะครับผมโอเคก็อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะดูก่อนแล้วกันท่านผู้ชมครับว่าจะแลกเป็นตัวไหนดีท่านผู้ชมก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะดูก็สามารถดูไปพร้อมกันได้นะครับใครที่ไม่อยากรอก็สามารถกอข้ามคลิปไปได้เลยท่านผู้ชมโอเคนะผมก็ผมว่าน่าจะมีตัวตึงๆอยู่นะท่านผู้ชมครับ นี่ปักธงใหม่ลืมเลยท่านผู้ชมมา ปักธงใหม่แล้วกันวันนี้โอเค อ่ะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปเข้าจัดการอะไรเรียบร้อยก่อนละกันท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไว้ผมเข้าเกมเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเจอกันในหน้าตัวเกมอีกทีหนึ่งเอาละกันนะครับผม โอเคครับก็เข้าได้จริงนะครับผมตอนนี้มาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับนี่นะครับผมก็เซตแต่งตัว skin ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับเซตนี้ก็จะมีเป็นหมวก F นะครับผมนะแล้วก็แร็กนาล็อกนะแล้วก็กล้ามทองนะครับผมนี่กางเกงนอนแล้วก็เหมือนจะเป็น skin หมัดไฟนะท่านผู้ชมครับนี่อย่างตึงเลยท่านผู้ชมไอดีสวยจัดนะฮะอ่ะ เดี๋ยวดูท่าดีกว่านะผมท่าปักธงอยู่ไหน เฮ้ย โดนเหลี่ยมปะเนี่ยโอ้นี่ไงท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ของแท้ท่านผู้ชมครับตัวนี้เอาดีท่าปักธงท่านผู้ชม นี่ นะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็น ท่าอันนี้เหมือนเราจะเคยเห็นอยู่นะท่านผู้ชมครับตัวนี้แล้วก็ อันนี้ก็มาบ่อยอยู่นะท่านผู้ชมครับท่านี้เห็นบ่อยนะครับท่านผู้ชม นี่เลยท่านผู้ชมครับอ้าวแล้วก็อันนี้อะไรท่าปีกนก นี่เป็นท่าแบบกลางปีกนะครับผมนี่โอเคนะแล้วก็ อันนี้เวล8ท่านผู้ชมครับอันนี้น่าจะไม่เวล7ก็เวล8ท่านผู้ชมตัวนี้นะ โอเคนะผมก็ตัวนี้นะครับผมเป็นนั่งโถทองนะฮะ นั่งโถทองนะแล้วก็อันนี้เป็นท่าสกานะครับผม นี่เลยท่านผู้ชมครับ อย่างตึงท่านผู้ชม โอเคนะครับแล้วก็ อันนี้ถ้าซองเขียวท่านผู้ชมครับ นี่ เฟี้ยวจัดท่านผู้ชมนี่และก็ปักธงนะฮะท่านผู้ชม อย่างสวยท่านผู้ชมครับไอดีนี้นะครับผมก็ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมครับก็เอาเป็นว่านะผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดติดตามฝากไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันท่านผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะครับผมลงคลิปใหม่ทุกวันเลยนะท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่แล้วก็จะได้มารับชมก่อนใครนะท่านผู้ชมครับโอเคก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม